君の虜になってしまえばきっ
อาดรีมชาแนล
とこの夏は充実するのも。
วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องอาดรีมชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้อาดรีมชาแนลนะคะ จะไปทะเลเพราะว่าตั้งแต่ที่โควิดมาอาดิมก็ไม่ได้ไปทะเลเลยนะคะ วันนี้นะคะอาดิมก็จะไปดูนะคะ ว่าทะเลยังเปิดอยู่ไหมนะคะ แล้วทะเลเนี่ยยังเป็นยังไงอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเห็นข้างหลังอาดิมไหมคะ นี่ ทะเลเราถึงทะเลแล้วทุกคนแต่ว่าเราหาที่จอดก่อน เดี๋ยวอดิมไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่า เพราะว่าอดิมไม่ได้เอาชุดมา แต่ก็น่าจะได้เล่นเลยค่ะ นี่ทะเลค่ะทุกคนสวยมากยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย แต่ก็มีคนน้อยลงนะคะอดิมก็จะหาที่นั่งนะคะ ที่ไม่ใกล้เซเว่นนะคะ เพราะว่าสะดวกดีนะ มีส้มตำด้วย นี่ค่ะทุกคนเนี่ย ทะเลสวยมาก ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนอดิมลงจากรถกัน ไป ว้าวนี่ค่ะทุกคนเป็นเครื่องที่แบบเอาไปขุดดินนะคะ ประมาณ150 บาท เดี๋ยวยังจะไปขุดกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ดิมก็จะมากินข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอน้องมานะคะ แล้วดิมก็จะไปเล่นแต่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าน้องจะมาหรือเปล่าเพราะว่าอดิมจะเล่นน้ำเย็นๆนะคะ เพราะว่า มันไม่มีแดดค่ะทุกคนนี่
ฟ้าตอนแรกนะมองเหมือนไอ้นั่นเลย
มันยังเช้าอยู่เลยนะคะอดิมก็จะเล่นตอนเย็นๆที่มันไม่มีแดดนะทุกคนเดี๋ยวรอน้องมาก่อนแต่อดิมไม่ได้ยืนยันนะคะ ว่าน้องจะมาไปค่ะทุกคนไปรอกัน
ตามทำไมปั๊มอย่างเงี้ย
เราก็อยู่บน banana boat นะคะเดี๋ยวไปเล่น banana boat ซึ่งไม่ได้ขับนะทุกคน น้ำทะเลดำมากเลย เมื่อกี้อาดีมเห็นมีคนโดดร่มด้วยนะคะแต่ว่าน่าจะหมดแล้วไปเดี๋ยวไปเล่นน้ำดีกว่าไปค่ะทุกคนเลยตามมากัน ทุกคนมานี่ นี่นี่นี่ มันน่าจะเป็นแมงกะพรุนที่ตายแล้วเดี๋ยวดิมหาอะไรมาเขี่ยแป๊บ นี่นะคะ นี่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 เนี่ยมีอันนี้ด้วยนะทุกคนเฮ้ยมันแข็งอ่ะ เนี่ย แมงกะพรุนใช่ไหม มันมีอะไรด้วยอ่ะ มีอะไรเข้าไปด้วยแต่ที่เราเอามือนี่ นี่แมงกะพรุน นี่นี่
พอแล้วไม่เล่นแล้วลูกไม่ได้
เดี๋ยว มันเป็นแบบนิ่มๆหลุยๆนะคะ
พอแล้วบอกไม่เล่นพอแล้ว
ไม่มันตายตั้งนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโยนลงทะเล นะคะนี่ก็เล่นจนเพลินเลยนะคะเลยไม่ได้ปิดคลิปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย